มนุษย์ทุกคนนะคะ ที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ต่างก็มีความปรารถนาที่อยากจะได้ของขวัญอันล้ำค่า รู้ไหมคะว่าของขวัญอันล้ำค่าที่สุดของมนุษย์ที่เราทุกคนก็ต่างอยากจะได้และปรารถนาเฉกเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ คุณค่า ราคาของตัวของเราเอง และการรักตัวเองนะคะ เพราะมนุษย์ทุกคนนะคะ ปรารถนาที่อยากจะแสดงออกความเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ประกาศให้ผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ รู้คุณค่า รู้มูลค่าในตัวของเรานะคะ รู้ศักยภาพ รู้ความสามารถ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเรา คุณค่าราคามูลค่า ที่ตัวของเราอยากจะประกาศให้มนุษย์ทุกผู้ทุกนามที่เกิดมาในโลกนี้ได้รู้จักเรา และมนุษย์เราก็ปรารถนาการรักตัวเอง มอบสิ่งดีๆ มอบของขวัญอันล้ำค่า อันเลอค่า นั่นก็คือคุณค่าของตัวเรา